สวัสดีค่ะไม่ได้มาไลฟ์นานเลยพอดีช่วงนี้แบบไม่ค่อยว่างแล้วแบบงานทุกวันเลยมีวันเนี้ยที่ได้หยุดวันแรกแล้ววันเดียวเลยก็เลยแามาไลฟ์หน่อยนี่มีอของของเล่นมาด้วย ฮัลโหลบุญล่อที่สุดในโลกไอ้ฮัลโหลบุญล่อที่สุดในโลกทำไม่น้องพูดได้แป๊บเดียวเองอะฮัลโหลฮัลหลฮัลโหลฮัลโหลใครหล่อที่สุดในโลกบุญบุญอฮ้ย ทำไมน้องพูดไม่ค่อยชัดเลยฮัลโหลโอ้หอะไรเนี่ยนี่น้องแบตจะหมดแล้วอะทำนะไม่อะ <laughs> พังพังละ ฮัลโหลฮัลโหลวุ้ยชัดๆสิเออใครหล่อให้สุดในโลกบุญไงบุญนั่นแหละดีมากอ่านดูได้ถามได้ตอบได้ใช่ปะวะอันนี้ของเล่นเยอะฮะแป๊บนึง ย,ยังไม่ถึงคริสต์มาสแต่เราเป็นคนที่แบบบ้าคริสต์มาสมาก,มากชอบวันคริสต์มาสครับไอ้น้า <c oughs> เ,นเปิดเพลงก่อนไอ้น้าเปิดเพลงก่อนอนืม วัสดีครับดอลลิการ์สิดไหมอ่ะเดี๋ยวเปิดดังกลัวดอลิขสรทสิ์อีกสวัสดีครับสบวัสดีครับผม<ด>เราไม่ได้มาไลฟ์นาะนเลยมีอะไรถามได้นะครับพอดีดช่วงนี้บุญแบบงานเยอะนิดนึงวันนี้ก็คือตั้งแต่เช้ามา ตื่นโอ้ยหยุดพูก่อนเสีย,ย <c oughs> แลยวไป <c oughs> ก่อนก็วันนี้ตื่นตอนเที่ยงครึง่งใช่ผมก็เออเมื่อคืนดูลานเสร็จก็ค่ำแล้วก็ตื่นตอนเที่ยงครึ่งเนาะแล้วก็กินข้าวแล้วก็หลังนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรเลยเอ้ยก็มีถูบ้านถูบ้านแล้วก็ผับผ้า แล้วก็นอนดูหนังทั้งวันเลยไม่ทำอะไรเลยวันนี้ยเป็นวันพักก็คือวันพักจริงๆอ่ะจะเปิดรับโฟโต้บุ๊กอีกไหมคะของอะไรครับของสเปชเชือกป่านอ,อันนั้นผมว่าไม่รู้เหมือนกันฮะพี่บุนจะได้ทำ YouTube ต่อไหมคะเ้าทำครับผมที่จริงอ่ะตอนนี้คือเราเราอยู่ในช่วงตัดต่ออยู่แต่พรแบบ เช่วงนีง้งานเยอะอ่ะก็เลยไม่ได้ตามอะเลยเท่าไหร่ครับ s <S มีคำถามะไรถามได้นะครับห้าอินเตอร์แฟนสวัสดีครับเัาไม่ได้ไลฟ์นานมากเลยอ่ะเดี๋ยวตั้งแต่พรุ่งนี้ ย,ยันวันที่สิบกว่ายันวันที่สิบสี่เลยมั้งเราไม่มีวันหยุดพักเลยทํางานทุกวันตั้งแต่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบปดเก้ายี่สิบยบเอ็ดยบสองยี่ามยบสี่มั้งเราซึกว่าทำงานยันปีใหม่เอ้ไม่ปีใหม่ไม่ทํางานตอนแรกเราอยากไปนี่ไปปีใหม่ที่ตุรกีครับแต่พอดีว่า เขาถ้าเกิดเราเดินทางไปอะกลับมาเราต้องกักตัวก็เลยแบบไปไม่ได้ใช่แล้วผู้ภาษาเวียดนามได้ไหมเวียดนามอันคือคือคำไหนสิ้นจาวปะกเลือกปีใหม่ไปเที่ยวไหมอยากไปครับผม เออตอนแรกชวนเปมไปด้วยเปมบอ,อกว่าจะกลับบ้านก็เลยดูอีกทีนึงถ้าเกิดแบบไปไปต่างประเทศได้อะ่ะก็น่าจะไปด้วยกันนั่นแหละแต่ถ้าเกิดไม่ได้ไม,ไ,ดไม่ได้ไปไม่ได้ไปต่างประเทศเปมก็น่าจะกลับอุบลใช่เห็นแม่บอกอยากให้กลับบ้านช่วงนี้เรากำลังฝึกพูดภาษาอังกฤษอยู่นะพอดีว่าแบบอย่างเป็นโปรเจกต์ที่บอกใครไม่ได้เป็นฟาร์มลับสวัสดีครับ เปิดเพลงเหมือนไม่เปิดอะเบาเกิแต่กลัวเปิดดังแล้ว,ลวเราโดนลิขสิทธิ์อีกอะเปิดเพลงตัวเองยังโดนลิขสิทธิ์เลยหน้ามาไม่แทงตาวันนี้ผมไม่ได้เป่าหมขึ้นนะอาบน้ำเสร็จก็แบบก็มานอนดูหนังเลยผมมันเลยตกตกเนี้ยช่วงนี้หน้า,นาวด้วยละอากาศมันแห้งอ่ะหน้าแห้งหมดเลยปากดูนี่ อ๋อยองครับ้ฟอร์มเวียดนามแล้วมันกันห่ะเปรมออเปมบุญเป็นคำถามที่ถกกันไม่ลงบุญแปมเป็นไรฮัลโหลบุญแปมบุญแปมพูดได้ชัดๆโว้ยโอ้ย สัดีครับพี่บุญอยู่ไหนครับพี่บุญอยู่บ้านครับ<อ>เป็นวันแรกและวันเดียวที่ได้อยู่บ้านแบบไม่ต้องทําอะไรเลยทํางานบ้านอย่างเดียวแล้วก็นอนเฉยฮะน้องหลอนอยู่นะพี่อ้ําสวัสดีครับมีอะไรถามได้เด้อ <c oughs> <c oughs> อยากให้อยากให้ตอบอะไรถามได้ครับผม เอาเป็นคำถามที่เราสามารถตอบได้ด้วยนะโอ้ยปวดหลังโอ้ขันหัวเฮียพี่มาร์กบอกว่าคอใหม่จะมาแล้วนะคอเก่าก็ยังซ,ซื้อไม่หมดเลยนะมาอีกแล้วอ๋อ พี่บุญอายุเท่าไหร่ครับบุญอายุ26แล้วครับผมก็อีก6เดือนก็จะ27แล้วโว้ย27แล้วอะแอนนี้เหรอแอนนี้เหรอร้านอยู่ RCA มาได้มาได้เมื่อวานคือแบบเพลงดีมากอ,มอ้ยพร้อมวันเกิดลคะครับผมก็ สุสานม,มันเกิดนะครับผมมีความสุขมากๆนะก็ขอให้สมหวังในทุกๆอย่างนะครับผมก็เกิดเดือนนี้ก็ใกล้ใกล้เทศกาลคาริสต์มาสกับปีใหม่พอดีเนาะก็สู้ๆฮะแก่มึงก็แก่โอโอมอายุเท่ากูเลยแค่นี้เส็ินเจ้าสินเจ้าครับผมเมื่อไหร่จะทําต้มหูขายคะเอ่อต้มหูต้องถามโอครับเพราะบุญจ้างพี่โอเป็นคนผลิตครับ ก็คือตอนนี้รอแค่พี่ชายโอผลิตออกมาเลยคือตอนนี้แบบเสร็จแล้วไอะไรคือเสร็จหมดแล้วเหลือแค่สั่งผลิตตัวอย่างออกมาครับผมใช่อือโอ้แต่วันนี้รู้สึกว่าสยามคนจะเยอะใช่ไหมรู้สึกว่าเหมือนมีงานหลายงานเลยทั้งงานแพลชาริตี้แล้วก็มีของ อ๋อมีของพีพีด้วยนี่น้องพีพีเปิดแบรนด์ใช่ไหมคนน่าจะเยอะมากตอนแรกจะไปแล้วแต่ดีที่ไม่ได้ไปรถติดมากไปแล้วดีกว่าเออไปเฮโอเอากว๋วยเตี๋ยวกันมาฝากด้วยที่ร้านตอนคืนมีอะไรกินมีข้าวไข่เจียวครับที่ร้านข้าวไข่เจียวอร่อยมาก

เมื่อวานที่เราไปออกงานมาคือตื่นเต้นมากจริงตอนขึ้นเวทีงานแพ้โอ๊ยอย่พูดก่อนคือเป็นการขึ้นเวทีที่แบบเจอพี่แฟนคลับรั้งแรกมั้งที่ในรอบปีอะไรก็ได้มัง้งแล้วแบบตื่นเต้นมากร้องเพลงแบบบวไหวอะ่ะมือสั่นอะ่ะถ้าถ้าใครแบบไปดูที่งานนะจะเห็นมือมนสั่นนี้เลยอืม ขอกำลังใจเรียนพวกนี้หน่อยค่ะก็สู้ๆกับการเรียนนะคะผมก็ช่วงนี้ไม่รู้ว่าเขาให้กลับมาเรียนแบบในห้องเรียนได้หรือ,อยังนะก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้ตั้งใจหนังสือนะครับผมจะโดดเรียนเอาวเาเลนไทนยมาไล่ด้วยครับไม่ได้วเาเลนไทน์อยู่ข้างล่างครับไม่ได้เอาขึ้นมาช่วงนี้น้องเป็นช่วงผัดขนอยู่อือห mm ือ hmm. อ mm ือ hmm. ห mm ือ hmm. อ mm ือหื Okay, เอาขาลงอ๋อมันเมื่อยอะวันนี้เราไม่ได้ลุกจากเตียงเลยอะปวดขามากเปมน่าจะไม่ว่างหรอกไม่ไม่ชัวว่าวันนี้เปรมทํางานหรือเปล่าครับไม่ห่อไม่ได้ไปร้านหรอกครับวันนี้ไม่ได้เข้าร้านครับแบบบุญบุญเข้าเข้าแทบทุกวันเลยมั้งแล้วแบบวันนี้ไม่ไหวแล้วก็เลยแบบพักก่อนแต่เหมือน เหมือนเอาจงริงเปิดร้านไม่ได้เหมือนที่เราคิดไว้เลยแบบแตกต่างอย่างที่เราคิดไปเยอะมากเหนื่อยสุดๆในโลกไปเลยํำคัญผมเนนะเปรียมดูจากการแต่งตัวมึงขอมก็ใส่เกระม้ปกติ อัลโคืนเฮวินจากคนเดิมแบบเจ้าชูเจ้าเล่ยอันนั้นมันคือบทบาทตัวละครปกติเราเป็นคนแบบเป็นคนเป็นหล่อเป็นคนเท่เป็นคนเป็นคนน่ารักคิ้วๆแล้วก็เป็นคนเออเป็นคนอะไรอีกดีเป็นคนเฟรนลี่ครับอือืมเป็นคนใจดี ถ้าเราเปิดเพลงไทยเราจะโดนลิขสิทธิ์ไหมอะเออใช่อยากรู้อีกอย่างหนึ่งใครมีวิธีที่แบบได้อลิไฟมั่งมั่งไหมหาอลิไฟไม่เคยจะได้เลยเนี่ยนี่สองยอดฟอกก,ก็ก็ไม่ได้น้อยแล้วนะแต่ก็ไม่ได้เยอะขนาดนะั้นแต่ก็อยากได้อลิไฟอะไม่ใช่อะไร,รเรากลัวเราโดนแฮกถ้าเกิดโดนแฮกเรื่องถ้าเกิดมี ify, Hack, อลิไฟโดนแฮกเนี่ยเราสามารถเอาคืนได้เนีย่ยแต่เกิด อยู่ๆน้องอันยองไปแบบไม่มีอลิไฟอ่ะก็น่าจะต้องเริ่มต้นใหม่ตั Darwin> ้งแต่แรกถึงไม่เอาช่วงนี้มีแะไเพลิดเก้าหลีทั้งนั้นเลยทำบุญถ้าทำบุญแล้วได้อลิาฟคงได้เป็นสิบอันแล้วมั้งเนี่ยรออายุถึงเราจะมาร้านครับผมรออายุถึงดีกว่าเนาะเพราะ เอ่อก็อยากช่วงนี้ตั้งใจเรียนไปก่อนรอแ,แบบอายุถึงตามเกณฑ์เนาะค่อยมาก็ได้ครับอยากให้คะแนนความมั่นใจตัวเองหน่อยถ้าเต็มเต็มสิบก็ให้แค่ห้าอืมฮะฟอร์มตุรกีอ่อ เป็นไปไหนเปรมน่าจะทํางานครับวันนี้พ่อหาเปิดเพลงบไ,ได้กะนมีอะไรพิลีก็หลี่ไว้เปิดที่ร้านตรงนั้นเลยใช่ครับตอนกลางวันมาคาเฟ่ได้นะสำหรับคนที่อายุไม่ถึงครับผม อ๋อแล้วก็เร้าน <c oughs> ร้านบุญรับจัดแบบพวกอีเวนต์นะเช่นแบบวันเกิดของศิลปินคนนู้นคนนี้คนนั้นอย่างเงี้ยก็สามารถมาเหมาร้านได้หรือแบบไม่ต้องเหมาร้านก็ได้แค่จองตรงจองโต,อ,งตอ,งอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวเราสามารถติดต่อได้นะครับผมแล้วแบบรวมๆพี่ๆแฟนคลับแบบมาเปิดเพลงในร้านเต้นๆกันอินโดนีเซียแฟนไง อยากฝึกพูดภาษาอังกฤษอ่ะอนนืมอ่ะหละแบ้เวเกิน <c oughs> เพลงอะไรดีอ่ะเลือกเพลงมาตั้งแต่เริ่มไลฟ์จนตอนนี้ยังยังเลือกเพลงไม่ได้เลยไม่สบายเหรอครับใช่ครับผมคือ หมือนช่วงเนี้ยก็เหมือนอากาศเปลี่ยนด้วยแล้วแบบเหมือนบุญกับแปมเป็นโรคภูมิแพ้ด้วยกันทั้งคู่แล้วเหมือนวันนั้นอะเปมเปมนอนแล้วเปิดหน้าต่างแล้วแบบฝุ่นมันก็เข้ามาเขาแบบอยากอยากสัมผัสความเย็นไงกําลังเห่อเหื่ออากาศเย็นๆก็เลยเปิดหน้าต่างอีกวันหนึ่งก็เลยเป็นภูมิแพ้เลยวันนี้ก็เคยเจ็บคอนทั้งคู่ครับ ร้องเพลงให้ฟังหน่อยโอ้เสียงไม่มีเลยอะเสียงเสียงนตอนนี้คือเสียงแห้งมากอากาศมันเย็นอะร้านอยู่ไหนร้านอยู่ RCA ครับผมบ Box C ที่กรุงเทพเนอะก็ตอนเช้าจะเป็นคาเฟ่ตอนกลางคืนจะเป็นแบบผับแอนด์ริสอร์แล้วก็กึ่งๆ ก็อายุถึงถึงเขาได้นะครับผมที่สําคัญก็ทําตามมาตรการใ,ใดๆด้วยในห้องมีเครื่องกรองอากาศมีครับแต่จริงมันก็เอาไม่ค่อยอยู่หรอกมันมันฝุ่นมันเยอะมากช่วงเนี้ยพอฝนมันไม่ได้ตกแล้วอากาศมันเย็นอากาศมันแห้งลองเพลงให้ฟังหน่อย เออเพลงอะไรอะ่ะเออนี่คือเพลงอะไรอะ่ะต้องสั่นกันหน่อย English ฮอ,อ,อยากพูดเหมือนกันน่ะเจนเซซินเจ้าครับพี่สบายดีไหมคะก็ก็สบายบ้างครับแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่คือเหมือนเจ็บคอ อากาศฝุ่นเยอะนั่นแหละเข้าร้านได้อยู่ยี่สิบครับผมไปแล้วนะการบ้านเยอะมากครับตั้งใจทำงานเด้อเอยตั้งใจตั้งใจทำการบ้าน <c oughs> เออใช่วันนี้มีวันนี้มีรับปริญญาที่มสวนี่วันนี้ไม่ได้ไปหาน้องเบนเลยน้องเบนชวนอยู่ให้ไปงานได้ไหม ผู้หญิงพี่หุ่ผู้หญิงข้างล่างพี่หุ่นผมยาวจังอะไรพี่โซน้องคนนี้ป่ะผมยาวอะไผู้ภาษาตไตได้ไหมใต้ได้ไหมเมื่อก่อนอะตอนเราเรียนบดินอะเราอยู่หน้ารามกับคนใต้เยอะมากเราฟังที่เขาพูดออกนะแต่เราพูดไม่ได้แบบ หลอยหลอยพวกหลอยอย่างเงี้ยเนี่ยฟังรู้เรื่องแล้วก็จะมีคําที่เขาชอบแบบเป็นคําคําเขาเรียกว่าอะไรคําสะบทหรือคําอะไรของเขาที่ไม่ใช่สะบทอีแบบเดือนเนอยอะไรประมาณเนี้ยเราก็ไม่รู้ว่าอันเนี้ยหมายถึงอะไรเหมือนกันแต่แบบเวลาแบบเขาแบบเขาสะบทจะชอบเป็นคนํานี้อะไรเงี้ยร่อยจังงู ซีเอฟทรงผมเฮียได้ไหมอ๋ออาบน้ําเสร็จแล้วก็นอนเลยครับผมก็จะได้ผมทรงนี้ออกมายุ่งๆอย่างเงี้ยอันนี้คือไม่ได้เป่าไม่ได้ทำอะไรเลยหัวฟูอ๋อเขาบอกเป็นคำอุทานเดือนเลยเนี่ยเปมฝากบอกว่าคิดถึงอยู่กับเปมหรอพี่โซไม่จริงกันหนได้ไหม รอเชือกป่านนั้นมากก็ใครที่คิดถึงก็ไปดูสเปเชียลเชือกป่านได้นะครับผมตอนนี้ก็น่าเปิดให้ดูฟรีทั้งหมดแล้วละทาง Studio อบิสซบีครับผมเป็นแบบตอนเล็กๆ5าทีส0นาทีครับแต่ก็มีให้ดูทุกอาทิตย์นอนแต่อาทิตย์ที่เราเป็นอาทิตย์สุดท้ายล้ก็ปีหน้าก็น่าจะได้ดูแน่นอนแล้วล่ะครับผมสเปเชียลเอ้เชือกป่านแต่มันจะเป็นเชือกป่านแบบตัวเต็มละ แต่ยังไม่ชัวร์กำหนดเรื่องการถ่ายเลยพวกนี้ครับหน้าหวานหวานเหรอฮะ <laughs> ยังหน้าหวานอีกเหรอไอวอ t จะ notice by idol t o o Hmm. เราขอสามท่าน่ารักน่ารักเนี่ยแล้วพอทำให้น่ารักก็บอกว่าเป็นบุญหว้ใส่หมเพิ่มความน่ารักนีกหนึ่งอยากได้สิผมบุญทำที่ไหนครับน้องต้องต่อลองติดต่อเอพี่ก้องดูฮะ hmm. น่ารัก,กอ่ะอืมอืม,อม,อมยังไงอีกดีอ่ะทำไม่ถูกอ่ะน่ารักทำไงถึงน่ารักอืมไงอ่ะเยอะงางบ <c oughs> อ๋อถามสามท่าประจำหรือท่าประจำจะมีแค่ท่าเนี้ยเนี่ยประมาณนี้แล้วก็จะเป็นแบบเรียกว่าท่าอะไรวันนี้ท่าเป็นประจําก็จะประมาณนี้เ <c oughs> ขาชอบทำอได้อย่างเงี้ยอะไรก็ไม่รู้เป็นท่าประจำํำอุ้ยพอพอ,พอไลฟ์แล้วแบบเพลินอะตอนแรกไม่มีอะไรทำเลย อืเป็นจงเจริญขอบคุณครับรอรอมีงานที่แบบได้ออกอีเวนต์แบบเต็มๆจริงๆค่อยมาหากันก็ได้นะครับคิวนี่คิว ชอบสีผมอมะอันนี้มันหลุดไปเยอะแล้วอะตอนแรกมันสีสีเข้มกว่านี้อะแต่แบบบุญทําผมเซ็ผมทุกวันอะแล้วมันต้องสระผมแล้วเหมือนพอโดนใดโดนหนีบเงี้ยสีผมมันก็หลุดอะบุญจนะชอบสีผมเป็มนมากกว่าอีกตอนเนี้ยสีชมพูสวยดีครับผมไม่กวาดบางตาผมยาวแล้ว โอเคฟังเ,เกิดจังหวัดอะไรครับบุเกิดกรุงเทพครับรู้สึกว่ายังไม่ได้กินข้าวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องสั่งข้าวก่อนเนดะี๋ย อืมนีเคยคิดจะทําสีผมสีพูบ้างไหมเคยจะทําจริงพี่อ้ําตอนแรกจะทําแล้วแต่เหมือนตอนนั้นมีถ่ายมีถ่ายเชือกป่านก่อนก็เลยแบบไม่ได้ทําไปละเดี๋ยวเราขอไปสั่งข้าวกินก่อนหิวข้าวมากเลย บายบายครับผมก็ถ้าเกิดเดี๋ยวดูอีกทีนึงก่อนอาจจะมาไลฟ์อีกรอบหรือเปล่าแต่ยังไม่ชัวร์เด้อไปแล้วเจอกันครับผมบายบายอืมอืมเงางาเงาเงาเเจอกันครับ